สวัสดีนะครับ พี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Morning Talking ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะครับนะครับ วันนี้เช้าวันจันทร์นะครับ แต่ตื่นมานี่ ตลาดกระชุ่มกระชวยเลยนะฮะโดยเฉพาะ cryptocurrentcy นะครับ จริงๆเนี่ย cryptocurrentcy นี่กระชุ่มกระชวยมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ ก็ต้องดูกันต่อว่าจะหลอกหรือว่าจะกระทิงเล็กๆนะครับ หรือจะกระทิงยาวเลยนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นประโยคอันที่สองมากกว่า อาจจะเป็นแค่แบบกระทิงน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคนะฮะ เพราะฉะนั้นข่าวของวันนี้เนี่ยจะเป็นข่าวของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คือตลาดขารับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยจะเป็นอารมณ์ของการพักตัวนะครับ หลังจาก breakout มาเมื่อสัปดาห์ก่อน เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ไม่แน่ครับว่าจะ breakout เลย อีกสัปดาห์หน้าประมาณกลางสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเจอคุณลุงถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าวันนี้สัปดาห์นี้จันทร์อังคารพุธพฤหัสอาจจะถึงศุกร์เลยนะครับ อาจจะเห็นตลาด breakout เพราะฉะนั้นพี่ๆเก่งเลยนะครับ ที่ถนัดการเล่น breakout นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดู เนื้อหาข้างในกันเล็กๆหน่อย ถ้าเราดูจากตลาดหุ้นแล้วเนี่ยเขียวทั้งตลาดเลยนะครับนี่ขีเปิดมาเขียวอีกเช่นกันนะ อันนี้เป็นของเป็นของวันศุกร์นะครับบางของวันศุกร์นะดัชนีอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับ จากแรงซื้อนี่แบบโอ้โหหนักหน่วงมากนะครับ การผ่อนคลายความกังวลแรงต่างนาด้วยนะครับ อุตสาหกรรมดาวโจนส์เนี่ยวันศุกร์นะครับ ปิดที่ สามหมื่นสามพัน ก็จุดเลยเพิ่มขึ้น สามร้อยสามสิบ บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่ปิดที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดหก หรือบวกหนึ่งเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน และสุดท้าย NASDAQ นะครับ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้นเกือบ สามร้อย นะฮะ บวกที่ประมาณ สองจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอะไรครับ โอ้โห flow volume การซื้อเนี่ยมาเต็มเหนียวเลย ตลาดความความคลายความกังวลค่อนข้างสูงมาก flow เงินง่ายๆคือเทดอลลาร์ไม่ซื้อไม่ถือแล้วดอลลาร์นะครับ เข้าไปถือสินทรัพย์อื่นๆต่อดีกว่า สต็อกหกร้อยนะครับของยุโรปเนี่ยก็ปิดที่ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ลอนดอนก็ปิดบวกเช่นกัน เพิ่มขึ้น ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ หรือบวก ศูนย์จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของตลาดหุ้นดอนนะครับ เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นทุกตลาดเนี่ยบวกหมดเลย ดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ เทียบกับสกุลเงินหลักๆนะครับ โดยถูกกดดันจากแนวโน้มที่ธนาคารกลางนะครับ จะชะลออัตราการปรับขึ้นดอกเบี้ย ตอนนี้นี่ลดลง อ่า อันนี้ของวันศุกร์นะครับ ลดลง ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ แต่ที่ หนึ่งศูนย์สอง และตอนนี้ลดลงมากกว่าเดิมแล้ว หนึ่งศูนย์สองจุดศูนย์หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ดอลลาร์อ่อนค่าลงครับ เทียบกับแคนาดาที่ หนึ่งจุดสามสามแปดสี่ ดอลลาร์แข็งค่าครับ เทียบกับเงินเยนนะที่ หนึ่งสองเก้าจุดห้าเก้า และแข็งค่าเทียบกับฟรังก์สวิส ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์สี่ ส่วนยูโรแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์นะครับที่ หนึ่งศูนย์แปดห้าสี่ และเงินปอนด์แข็งค่าเทียบกับดอลลาร์ที่ หนึ่งจุดสองสามเก้าหก ก็ได้รับแรงกดดันนะครับ จากการที่ว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั่นแหละนะ ทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงเรื่อยๆอ่อนลงเรื่อยๆนะครับ คือคนไม่ถือดอลลาร์นะครับ ไปถือสินทรัพย์เสี่ยงดีกว่านะ ที่ให้ผลตอบแทนสูงดีกว่า คือทยอยขายทยอยขายทยอยขายแบบนั้นแหละนะ เพราะดอลลาร์ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ ก็ทองคำนะครับ เพิ่มขึ้นวันศุกร์นะ สี่จุดสาม ดอลลาร์นะครับ หรือ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเก้ ร้อยยี่สิบแปด ตอนนี้เกินแล้วนะครับและปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดสาม ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคือขึ้นทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็บวกเป็น ห้า สัปดาห์ติดต่อแล้วตั้งแต่เปิดปีใหม่มานะก็ได้แรงหนุนเรื่องเดิมครับเหมือนกันอันนี้ส่วนน้ำมันครับน้ำมันเนี่ยนะปิดบวกเช่นกันนะครับได้แรงหนุนจากความเชื่อมั่นเกี่ยวกับอุปสงค์น้ำมันดิบจากจีนนะครับหลังจากการยกเลิกมาตรการควบคุมโควิดนะก็เรื่องเดิมแหละครับเอ่อ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับเพิ่มขึ้น เก้าสิบแปด เซนต์หรือ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับปรับตัวขึ้น หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาส่วน Brent เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสี่เจ็ด ดอลลาร์หรือ หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเจ็ดจุดหกสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลและปรับตัวขึ้น สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสรุปทุกตลาดนะครับขึ้นหมดรวมถึง cryptocurrentcy ด้วยจากการคลายความกังวลจากการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดข่าวเศรษฐกิจครับตารางข่าววันนี้ไม่มีเลยนะครับ Bank Holiday China อันเดียวนอกนั้นเปิดหมดนะครับก็ช่วงเช้าตลาดน่าจะมีก็มี volume พอสมควรผมว่าน่าจะน่าจะมีการหยุดและชะลอบ้างนะในช่วงสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะครับพักตัวเพื่อดูอาการว่าตลาดยุโรปเปิดมาและอเมริกาเปิดมาจะขานรับขนาดไหนเพราะฉะนั้นเราเข้าไปดูในส่วนของ movement ตลาดกันเลยเลยก่อนดู movement ตลาดนะครับเราไปดู cryptocurrentcy นิดนึง ตอนนี้นะครับ อันนี้คือจุดล่อเมาไม่กดฮะไปต่อแสดงว่าอะไรฮะเฮ้ยต้องเอ๊ะแล้วนะฮะ คือตอนเนี้ยพวก short future เนี่ยพอร์ตแตกกระจุยกระจายเลยนะครับต้องรู้ต่อแล้ว แนวนี้อาจจะผ่านไหมอันนี้คือจุดล่อเมาที่สองเราก็มองเหมือนก็เหมือนแนวต้านนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากแนวต้านแนว สองหมื่นสามพัน อันนี้ถ้าถ้าเกิดว่าผมดูอัตราส่วนของของ ของฟิโบนะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะฮะยังไม่สามารถตีขึ้นได้เลยนะ ยังเป็นอัตราส่วนของฟิโบขาลงทั้งหมดเลยแต่พี่ๆเทรดเดอร์ดูดีนะครับมันมีอัตราส่วนของฟิโบ อันนี้บิตคอยน์นะ ของอัตราส่วนนี้นะครับเป็นอัตราส่วนสุดท้ายของขาลง อันนี้เป็นอัตราส่วนของฟิโบ ขาลงอีกตัวหนึ่งนั่นหมายความว่าเขามาสัมผัสที่เจ็ดสิบห้าและไม่ผ่านและไม่เคยขึ้นไปสัมผัสหกสิบแปดเลยถูกไหมครับ อย่างน้อยนะอันนี้คืออย่างน้อยนะครับคริปโตที่จะไปที่ สองหมื่นแปดพัน เป็นอย่างน้อยนะครับโซน สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่นสองพัน ไปตรงนี้ครับถ้าจุด dead cross เลยนะถ้าผ่าน สามหมื่น ได้และขึ้นไปยืนได้กระทิงมาแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอัตราส่วนของฟิโบ อัตราส่วนแทบรองสุดท้ายเนี่ยคือเป้านี้ครับขึ้นตรงนี้ง่ายว่าคือจุดนี้คือเป็นจุด short future ของ Bitcoin จุดนี้นะมี demand supply แนวต้านตรงนี้พอดีเลยและมันคือหกสิบแปดแนวหกสิบแปดกับแนวห้าสิบพอดีเลยของอัตราส่วนฟิโบอัตราส่วนนี้อัตราส่วนฟิโบยังบอกครับว่าตีแล้วผมไม่เคยขยับมันตัด bias ทิ้งเลยนะครับแต่ต้องไปทำ stat ย้อนหลังก่อนนะเดี๋ยวไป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 ทำเช็คไปไปเช็ค stat ย้อนหลังก่อนว่าหรือไป backtest ก็ได้ครับว่าการตีฟิโบของพี่พี่พี่เทรดเดอร์เป็นยังไงนะครับฟิโบนัชชีนะครับเป็นตัวหนึ่งที่อาจารย์ผมใช้มอง movement และแกก็ใช้เสมอและการตีแต่ละคนตีไม่เหมือนกัน นะครับและการเก็บ stat โดยใช้ฟิโบเนี่ยก็ทำไม่เหมือนกันด้วยมันมันต้องทำหลายชั้นมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเอาเป็นแบบฉบับของตัวเองนะครับแบบฉบับของตัวเอง นะชุดนี้คือ sideway ยาวนานมาก ตอนนี้ข่าวคลายความกังวลเพราะฉะนั้นการที่ Bitcoin นะครับจะขึ้นไปที่โซนแนวเนี้ยไม่ยากเพราะว่า step แรกเนี่ยเขาหลุดเขาหลุดแนวแปดสิบหกไปเรียบร้อยแล้วแต่ถ้าไม่ขึ้นและลงเลยก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> ต่อไปนะครับเราไป forex นะฮะในส่วนของ forex นะครับ ตอนนี้ดู ดี วาย ก่อนเลยเอา เอส ซี Mean เอส อาร์ บี ออกไปก่อนนะครับดูอัตราส่วนของ Fibo ก่อน แนวสุดท้ายคือแนวนี้นะฮะจริงๆตรงนี้แนวโน้มก็แบบแทบจะแบบจุดอันตรายแล้วนะหลุดเมื่อไหร่นะครับไปหนึ่งร้อยและไม่และไม่มีการและถ้าเกิดหลุดยาวเลยนะดีไว้กับตัวแล้วนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะส่งอาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ส่งสัญญาณเลยว่าเฟดน่าจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วและน่าจะเริ่มคงแล้วเพราะเผื่ออาจจะคงปีนี้เลยนะนั่นหมายความว่าสินทรัพย์เสี่ยงสินทรัพย์เสี่ยงทั้งหมดนะครับจะขยับตัวขึ้นหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวผมขอปิดกำไร ทอง E เอ็กซ์ ยู ก่อนอ่าโอเค เรียบร้อยโอเคต่อครับตัวของ ดี วาย นะครับเพราะฉะนั้นคือแนวสำคัญคือแนวนี้ว่าจะหลุดหรือเปล่าถ้าหลุดไปเนี่ยมีโอกาสไปหนึ่งร้อยและไปเก้าสิบเก้าแถวๆนี้ถ้ารู้จากอัตราส่วนของฟิโบนะอ่าเราดูต่อแสดงว่าต้องเล่นอะไรครับ breakout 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 นะครับใช้ฟิโบนัชชีปกติครับนะครับพี่อาตาครับฟิโบนัชชีปกติเลยครับ original จริงแล้วแต่ความถนัดดีกว่าแต่ผมใช้ปกติฮะผมชอบใช้อะไรเนาะง่ายๆอันอันอื่นมันดูงงไม่รู้แต่มันใช้ได้นะมันใช้แล้วแล้วแต่ความถนัดของคนแล้วกันนะครับของแต่ละบุคคลนะอ่าเพราะฉะนั้นนะครับ ดี วาย ตัวเดียวเราก็รู้แล้วว่าเอ้ยต้องเล่น breakout แล้วไปดูนะครับเบรกแล้วกำลังจะเบรกกำลังจะเบรกกำลังจะเบรกนะครับมันก็เป็นแนววัดใจนะว่ามันจะผ่านไม่ผ่านนะครับจะเบรกจริงไม่จริงวะมันจะเบรกจริงเปล่าวะอะไรเงี้ยถูกไหมฮะมันก็เป็นแนวเหมือนกันนะวัดใจเหมือนกันนะแต่ถ้าดูจาก Y เนี่ยโอ้โหจ่อจ่อมากอ่ะถูกไหมและหลุดแนวสำคัญไปแล้วนะครับคือหลุดแนวยี่สิบสามเรียบร้อยแล้วอย่างทางการอย่างอย่างทางการเลยแล้วหลุดแนวหนึ่งสองสอง หนึ่งสองสอง หนึ่งศูนย์สองพวกหนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามเนี่ยไปเรียบร้อยแล้วอย่างทางการเลยเพราะฉะนั้นไอแนวหนึ่งศูนย์หนึ่งตรงเนี้ยไม่ยากครับถูกไหมฮะอันนี้เป็นจุดตัดเลยหลุดตรงนี้เนี่ยน่าจะกลับตัวแล้วนั่นหมายว่ามันจะสะท้อนภาพ economic อะไรหลายๆอย่างเลยเพราะนั้น breakout ครับโอเคนะต่อไปนะครับไปกลุ่มฟรังก์สวิสกลุ่มฟรังก์นะครับยกเว้น แคท ฟรังก์นะมันจะวิ่งตามยูฟรังก์นะระมัดระวังการเทตัวด้วยแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ฟรังก์สวิสเนี่ยไม่แข็งค่ามากบัตเกงไม่ไปอีฟังนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนบอกให้เล่น buy นะก็ได้กันแล้วนะครับฟรังก์สวิสเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเช่นกันคนไม่ถือฮะถือสินทรัพย์เสี่ยงดีกว่าได้กำไรได้ผลตอบแทนสูงหน้า buy เหมือนกันเห็นไหมต่อนะ เจ พี วาย นะครับให้ตายนะครับเก่งหน้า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  sell ไว้ไอ้ตัวที่มันต่ำๆก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาครับไปเอาเนี่ยไอ้พวกที่มันถือสูงๆไอ้พวกนี้ครับนะหรือว่าถ้าขึ้นไปก็ไปรอ sell ข้างบนก็ได้หรือยังไม่อยากเล่นก็ได้ไปรอ sell ข้างบนก็ได้นะ เจ พี วาย นะครับมองหน้า sell ไว้ฮะตอนนี้มันอยู่ในกรอบจริงยังไม่ถึงจุดที่เราถ้าถ้าเกิด sell ดีๆก็คงต้องสูงถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ เรายังไม่มันยังไม่ไปถึงอ่ะ เล่นได้ทั้งสองหน้าครับคือทั้ง sell ทั้ง buy เลยสำหรับ เจ พี วาย นะนะครับสำหรับ เจ พี วาย นะ อ่านะครับได้ได้ทั้งสองหน้าครับจะ sell ก็ได้ buy ก็ได้อ่า เจ พี วาย นะต่อไปนะครับกลุ่มแคนาดานะเหมือนเดิมครับเพราะอะไรครับแคนาดาวิ่งตาม ยู เอส ดี เขาอยู่ประเทศใกล้ใกล้กันนะครับไม่แปลกใจเพราะฉะนั้นเพราะว่าเราตั้งแต่เรา confirm เราวิเคราะห์กันตั้งแต่เขาอยู่ตรงนี้แล้วถูกไหมให้มองหน้า buy ไปก่อนนะครับคือไงก็ breakout ต่อครับแสดงว่ามีโอกาสที่จะไปต่อและกลับตัวแล้วเต็มเต็มเต็มที่ นะสำหรับแคนาดานะครับไปแล้วเห็นไหมฮะไอ้ตัวไหนเราไอ้ตัวไหนสูงเราก็ไม่ต้อง follow เรา follow ตัวต่ำก็ได้ครับเพราะว่ามันไปพร้อมกันทั้งหมดสำหรับแคนาดาส่วน อี เอ อี เอ็น จี เอ จี เอ็น นะครับให้เล่น buy รับ sell แนวต้านเหมือนเดิมเอ้ยเออถูกแล้ว <laughs> buy รับ sell แนวต้านคือเล่นในกรอบครับตอนนี้ลงมาข้างล่างถูกไหมก็เล่น buy จี เอ ล่ะ จี เอ โอ้โหสูงจัง buy ไม่เอามา buy จี เอ็น แล้วกันอย่างเงี้ยเล่นแบบนี้ครับมันวิ่งพร้อมกันมันไปเหมือนกันนะอันนี้มันสูงเหลือเกินใช่ไหมฮะก็ไม่เล่นดีกว่าถ้าไอตัวสูงอะเล่นหน้า sell ได้ไหมเล่นได้ครับได้ทั้งสองหน้าสำหรับไอสี่ตัวนี้ยังไม่ไปหรอกอันเนี้ย อี เอ็น หูสูงจังอุ้ยแต่ จี เอ็น มันมันต่ำกว่าเล่น จี เอ็น ดีกว่าอะไรประมาณนี้ครับเล่นเล่นอารมณ์เนี่ยสำหรับตระกูลนี้นะยังไม่ไปฮะยังอยู่ในกรอบเด้งไปเด้งมาอยู่ตามแนวรับแนวต้าน demand supply ต่างๆนะสำหรับกลุ่มนี้นะโอเคนะครับ เอ็น นะครับถ้าจะเล่นหน้า buy ก็คือตรงเนี้ยกับแนว สามสิบแปดจุดสอง คือแนวนี้แค่นั้นเองนะสำหรับ เอ เอ็น นะครับเพราะว่าฟิโบนัชชีตีได้แล้วนะส่วนไป อี จี อี จี อ่าขอดูขอดูขอเช็คก่อนอ่าโอเคครับ อี จี นะครับ อี จี ได้แล้วนะครับ อี จี นะ อี จี ตัวนี้เกิดกรอบฟิโบตรงนี้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าห้าสิบหลุดหกแปด หกจุดแปดนะครับรอครับรอมาที่ สามสิบแปดจุดสองแนวนี้แล้วค่อยเล่นหน้า buy สวยๆนะสำหรับเพราะว่าตอนนี้ยูโรแข็งค่าอยู่แข็งค่ามากกว่าปอนด์เล็กๆนั่นหมายความว่า อี จี น่ายังขึ้นอยู่น่าจะยังขึ้นได้ไม่เยอะเพราะว่าวันนี้ปอนด์ก็แข็งค่าด้วยนะตอนนี้ก่อนนะณตอนนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจุด buy ที่สวยคืออีกจุดนึงก็คือแนว สามสิบแปดจุดสอง นะเพราะว่าฟิโบนัชชีตีได้แล้วนั่นหมายความว่ามันมีฟิโบซ้อนกันสองตัวตรงนี้ของขาขึ้นถ้าเรามองมันก็ขาขึ้นมาตลอดอะใช่ไหมฮะแต่มันขึ้นแบบอุดดี้อะ อี จี อะอ่ายูหยวนครับยูหยวนถือหน้าถือหน้าหยวนนะครับเกิด pin bar เกิด pin bar sideway เนี่ยมาประมาณหนึ่งวันสองวันสามวันสี่วันห้าวันแล้วนะครับเพราะว่า ยังไงเนี่ยดอลลาร์จะอ่อนค่านะครับแต่ว่ามันใกล้กับแนวแนวแนวรับถูกไหมแนวรับ demand โหยาวเลยอาจจะไม่ไม่เข้าก็ได้นะครับไปรอเข้าข้างบนก็ได้นะหรือว่าไม่ได้เลยสำหรับยูหยวนนะครับคือตอนนี้ต้องงดการถือดอลลาร์ก่อนนะ <laughs> นะจากจากจากถ้าถ้าเราดูจากแรงข่าวนะครับโอเคต่อนะครับต่อไปเราไปน้ำมันนะน้ำมันตอนนี้ครับเห็นไหมครับยังโดนควบคุมอยู่เล่นได้สองหน้าครับยังไม่ไปหรอกครับน้ำมันนะถ้าเรามองเนี้ยอ่ะเล่นหน้า sell ไปก่อนถูกไหมฮะมองเล่นหน้า sell ไปก่อนนะถ้าจะเล่นหน้า buy รอยืนก็ได้ครับเล่นหน้า buy ทีนะสำหรับน้ำมันนะครับคืออัตราส่วนของฟิโบอ่ะมันเกิดขึ้นจริงแต่มันแคบมากครับอย่างเงี้ยคล้ายๆว่าแคบแบบต้องรอสะสมพลังอีกอะและไม่รู้หลุดทางใดทางหนึ่งครับถ้า sell ได้อาจจะ sell สั้นๆนะแล้วเกิดเขาลงมาจริงๆก็อาจจะเปลี่ยนแล้วก็หาจังหวะหน้า buy นะครับคือจุดของ buy ของน้ำมันที่สวยๆนะครับก็แนวเจ็ดสิบสี่นะคือลงมาแรงเลยถ้าเกิดรอขนาดนี้นี่อ่าไม่ไม่แรงมากอันนี้ก็คือประมาณแนวเจ็ดสิบเจ็ด ถ้ารอขนาดนี้เนี่ยมองหน้า sell ดีกว่าทางกำไรขายอ่าขา sell ขายย่อถ้าเกิดว่าเราจะมองน้ำมันกลับไปอีกรอบนึงนะแต่แต่เศรษฐกิจชะลอตัวน้ำมันก็จะขึ้นก็เหนื่อยอยู่ถูกไหมฮะมันก็เลยลักษณะของระบบ sideway ไงนะครับน้ำมันนะ ต่อไปนะครับสุดท้ายเราไปทองกัน breakout ครับนะเล่นไปเลยครับก็ follow ไปแหละทีนี้จุดจุดของ sell จุดของการการมอง sell นะครับคือโซนนี้เลยฮะหนึ่งเก้าห้าเจ็ดประมาณ สามพัน จุดง่ายๆคือจุดเนี้ยอันนี้อันนี้อันนี้บอกนะผมจะถัวยาวเลยเพราะว่าอะไรครับเอาดิแม่ง สี่ เอส ดี แล้วอะมึงจะไม่ย่อพักตัวเลยเหรอมึงจะไม่เทขายทางกำไรเลยเหรอไอ้พวกธนาคารกลางหรือกองทุนทั้งหลายเนี่ยจะถืออย่างนั้นยัน สี่พัน เลยเหรอ แต่ก็ไม่แน่นะ นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นงานผมจริงนะฮะไปลองดีกับมันนะ <laughs> คือค่า volatility นะครับของทองนะฮะอ่ามันมันมีการขายเทขายเทขายเทขายอะไรอยู่แล้วนะอยู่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 เรื่อยๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยนะฮะเหมือนกับมันยังสามารถมีแรงขายอะได้อยู่คือการขายคือการขายทำกำไรอะครับซึ่งเนี่ยผมดูผมเราต้องรอจังหวะนี้ครับว่าไม่รู้แหละถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับทองมีการมีพฤติกรรมแปลกๆมีการเทขายทำกำไรมากๆหน่อยและคริปโตดุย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 ขึ้นนะครับนั่นหมายความว่า flow เงินคือคนเริ่มจะไม่ค่อยกังวลเรื่องความอะไรนะเรื่องเรื่องเศรษฐกิจถดถอยแล้วไม่กังวลแล้วต้องจับ cycle ตรงนี้ดีนะแสดงว่าเงินเนี่ยอาจจะย้ายออกจากทองคำแล้วคือคนถือทองคำไม่เยอะแล้วแล้วถือพันธบัตรไม่เยอะแล้วแต่เงินโยกมาตลาดไหนไม่รู้แหละหุ้นก็ได้คริปโตก็ได้และตลาดนั้นไม่หุ้นคริปโตกระทิงเลยนะครับจับ cycle ตรงนี้ดีๆสัญญาณอีกตัวหนึ่งคือการทองคำโดนเทขายอย่างรุนแรงสัญญาณอีกตัวหนึ่งและคริปโตไม่ขยับนั่นแหละครับคุณต้องเข้าคริปโตแล้วตอนนั้นนะไม่รู้ว่าคริปโตอยู่ตรงไหนอ่ะจะจะสูงขนาดไหนก็ต้องเข้าแล้วอ่ะคนเททองขายแล้วไงแสดงว่าความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะไม่น่ากลัวแล้วเพราะนั้นสินทรัพย์เสี่ยงที่ให้ผลตอบแทนสูง cycle มาแล้วเพราะนั้นเราไปดู เอส อาร์ Dynamic หน่อยนะของทองนะว่าตอนนี้อยู่ยังไง เอช หนึ่ง Day หนึ่งไม่ต้องพูดถึงครับเป้าคือหนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าห้าหนึ่งระมัดระวังนะฮะมีหนึ่งเก้าหนึ่งมาแล้วแนวนี้นะมอง sell แนวนี้นะหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เอช หนึ่ง ไม่มีเลยโล่งเลยไม่มีเลยข้างบนนั่นหมายความว่าแนวไอแนวที่มันอยู่เนี่ยจะผ่านไม่ผ่านรอจบชั่วโมงนี้อีกสิบเอ็ดนาทีตรงนี้เลยครับ sell และเก็บสั้นๆนะเพราะว่ามีแนวรับอยู่หนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งหกถามว่าเขาย่อสามารถย่อได้ไหมย่อได้ครับก็ทำอะไรขา sell ได้แบบเนี้ย นะพี่ๆเทรดเดอร์ที่มี เอส อาร์ Dynamic นะครับแล้วก็ เอส ดี มีก็เล่นแบบนี้แหละรอจบแท่งสิบเอ็ดนาทีไม่ผ่านหนึ่ง เอส ดี sell ครับนะ เอส แอล ก็สั้นๆไม่ต้องไกลนะ นะถ้าพี่ๆเทรดเดอร์ไม่มีอ่าไม่เคยแก้ไม้หรืออะไรเนี่ยให้ เอส แอล เลยครับหลุดก็คือยอมทางกำไรทางกำไรขา sell สั้นๆอ่านะฮะสำหรับ ทองคำนะขา sell นะแนวแรกเลยนะครับคือแนวตรงนี้แหละแต่ว่าให้จบสิบเอ็ดนาทีก่อนอ่าให้จบก่อนอีกสิบนาทีเพราะหนึ่งชั่วโมงจะจบแล้วถ้าไม่จบแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ผ่านก็ sell เลยนะครับแล้วก็ทางกำไรแถวเนี้ยหรือกรอบเนี้ยสุดๆเลยนะฮะก็ take ซะเปลี่ยนเป็นหน้า buy ซะโอเคนะครับต่อนะสามสิบ เอ็ม สามสิบอ่ะก็ที่เดียวกัน เอ็ม สามสิบ เลยไปหน่อยก็คือหนึ่ง หนึ่งเก้าสี่แปดแล้วแต่จะเลือกเลยครับว่าเราจะเล่นแนวไหนถ้าหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่แปด ถ้าเราดูแนวปัจจุบันเนี่ยเราดูดีนะฮะ เอ็ม สามสิบ เฮ้ย เอ็ม สามสิบ อีกสิบนาทีอีกสิบนาที เอ็ม สามสิบ ยืนไว้ เอช หนึ่ง ไม่ยืน เอช หนึ่ง ไม่ยืน เอช หนึ่ง อยู่ใต้ เอส ดี หนึ่ง เอส ดี ถูกไหมครับเราอาจจะไม่เข้าก็ได้นะแสดงว่าอะไรครับ เอ็ม สามสิบ มันมีแรงไงจนมันสามารถมันขึ้นไปยืนบนมีนได้นั่นผมอาจจะไปต่อก็ได้สำหรับทองเพราะฉะนั้นไปมองเป้าหนึ่งเก้าสี่แปดเลยดีกว่าแบบนี้ก็ได้ครับ เอ็ม สิบห้า ล่ะโอ้โหเต็มไปหมดเลยก็ที่เดียวกันหนึ่งเก้าสี่แปดเพราะฉะนั้นจุด sell ที่น่าสนใจมากกว่าคือหนึ่งเก้าสี่แปดมันเป็นการวัดมันเป็นการ save ความเสี่ยงด้วยอีกอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเรารอหนึ่งเก้าสี่แปดดีกว่าหนึ่งเก้าสี่แปดดีกว่าคือราคาพุ่งไปไม่ผ่านไม่ผ่านจบแท่งปุ๊บ sell ก็ได้หรือถ้าผ่านแสดงว่าอะไรฮะมีแรงซื้ออยู่หรือมือหรือว่ามีแรง buy อยู่ยังไม่เข้าถ้าเราจะ sell นะอะไรประมาณนี้แบบนี้ก็ได้นะครับมันทำให้เรา confirm ได้เราก็ใช้แค่ time frame นี้แหละสิบห้า สามสิบ หนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงอ่าโอเคนะครับได้แนวแล้วนะได้แนวแต่ถ้าเกิดมองภาพใหญ่นะครับก็ยังคงต้องเน้นหน้า buy อยู่แต่ถ้าเกิดทำกำไรก็ทำกำไรในรอบสั้นๆนะครับสำหรับ sell นะกับ sell นะครับโอเคนะครับพี่พีเดอร์มีคำถามช่วงท้ายไหมครับสรุปนะครับสัปดาห์นี้ถ้าดูจากวันนี้ก่อนนะครับคือตอนนี้ตอนเช้าเนี่ยตั้งแต่ตลาดเปิดมาเนี่ยมีแรงซื้อขึ้นมาตอนนี้ติดแนวสำคัญนะครับติดแนวตรงนี้แหละจะไปต่อหรือเปล่าต้องดูต่อนะสำหรับตลาดทองคำผมคิดว่าอันนี้ใจลึกๆนะอันนี้ใจลึกๆนะครับอันนี้ลึกๆเลยนะตลาดดูเหมือนจะ breakout จริงนะครับตากตลาดดูเหมือนจะ breakout จริงแต่สัปดาห์หน้าประมาณกลางสัปดาห์คุณลุงมาต้องดูตลาดวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือประมาณสักวันพุธนะครับถ้า break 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 นะยังไงยังไงนะครับจะต้องหยุด และเข้า sideway จนถึงสัปดาห์หน้า เพื่อดูอย่าลืมนะครับว่าคุณลุงอ่ะพลิกลิ้นบ่อยมากนะครับเขาสามารถจัดการตลาดอะไรได้แล้วมันเป็นความผันผวนอ่ะ เกิดสัปดาห์หน้าคุณลุงมาพูดแบบโหดมากเลยนะครับทองกดลงทันทีเลยไม่ฟังเสียงเลย เป็นไปได้หมดเลยนะฮะแต่ผมยังคิดว่า ตลาดจะเข้า sideway มันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาถึงแมตช์สำคัญนะครับของ ของของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญน่ะ ยิ่งตอนนี้เงินเฟ้อถูกไหมเราเราทราบมันอยู่แล้วเพราะว่าเศรษฐกิจถดถอย เพราะฉะนั้นธนาคารกลางมีบทบาทเยอะมากเป็นตัวเอกเลยของเรื่องราวณตอนนี้นะครับ คือเบื่อมากแล้วสองปีแล้ว <laughs> น่าเบื่อไม่มีตัวอื่นไม่มีตัวละครอื่นมาพูดเลยนะคือคือคืออ่านข่าวทุกวันจนจนรู้สึกเริ่มเอียนแล้วจนรู้สึกว่าแม่ง กูพูดเรื่องนี้มานานมากเลยจนบอกว่าพี่พีเตอร์แม่งจะเบื่อว่ะแต่จะไปเบื่อนะครับนะถึงเราฟังฟังแต่ว่าอย่าไปไปแอบมันนะอย่าไปแบบโหไป ซีเรียสเคร่งเครียดกับมันมากมาย โอเคนะครับถ้าไม่มีคำถามเลยนะครับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ โชคดีมีชัยนะครับมีกำไรมีความสุขสนุกสนานนะครับในการเทรดนะครับวันนี้วันจันทร์สบายๆนะครับบริหารความบริหารบริหารความเสี่ยงเสมอนะครับวันนี้นะครับพี่มัดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยพี่ๆเตอร์ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไว้เราเราเจอกันใหม่นะครับ โอกาสหน้าครับวันนี้นะครับ ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับได้กำไรกันทุกคนนะครับปลอดฟ้ากันทุกคนเลยนะครับสวัสดีนะครับ